สวัสดีครับ ชินโจมอเตอร์คอร์สนะครับ วันนี้เราจะมารู้อ่าเรารู้จักชินโจนะครับอ่าแล้วก็เรารู้จักท่านสารวัตรสุนทราภรณ์จาตูมแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราจะมารู้ว่าคุณแม่ของท่านสารวัตรถ้าไม่มีคุณแม่ท่านสารวัตรก็จะไม่มีท่านสารวัตรถ้าไม่มีท่านสารวัตรก็จะไม่มีน้องชินโจนะครับเนี่ยเรามาดูว่าต้นตระกูลของ
ยัง รู้
อ่าท่านสารวัตรสุนมีใครมั่งนี่ อันนี้คือคุณแม่ คุณแม่ของคุณแม่สารวัตร
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่
ชื่อคุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อจิตค่ะจิตจตูมค่ะ
ชื่อเจตนะครับ เป็นคน
ปทุม
เป็นคนอำเภอขุขันธ์เลยไหม
ปาเจดีย์ที่บ้าน
บ้านใจดีคนบ้านใจดีค่ะ
อยู่บ้านใจดีเลยอ๋อแล้วคุณพ่อล่ะ
พ่อก็อยู่บ้านใจดีนี่แหละ
อ๋อเป็นคนบ้านเดียวกัน
คนบ้าน
อืม
พบรักที่บ้านใจดี
เดียวกัน
ครับ
นะ
อ่าครับผม อันนี้คือคุณแม่
จ้า
ก็คือเป็นคุณ
วันนา
เป็นคุณน้าของท่านสารวัตรสุน
ครับ อ่า
จ้า
ชื่อคุณน้าอะไรครับ
อยู่นาไอ้ชื่อวนา
ชื่อวันนา
คุณคุณน้าวันนา อันนี้เป็น
นาคสนาคสมบัติ
นาคสมบัติ ก็
นามสกุลคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ เพลงมากับทามนอ่า
อ๋อครับผม
แล้วไปได้แฟนนางสมบัติอ่า
อืม ก็เลยเปลี่ยนนามสกุล
จะได้เล่า อ่า
ครับ แล้วก็นี่
อ่า
ท่านถัดไปนี่นี่นี่คนเนี้ย
อ่า
ทีแรกจำผิดตลอดเลยนึกว่า
น้าชื่อน้าอะไร อ่า
ชื่อชื่อน้าอะไรครับ
อุดร
น้าอุดร
อ่า
อันนี้ก็เป็นน้าคน
แต่มาอยู่ศรีสะเกษชื่ออุดรครับ
เออน้าคนเล็กของสารวัตรสุน
ครับ
ที่เห็นที่ไรอ่ะ นึกว่าแม่สารวัตรสุนทุกทีเลยแต่แบบหน้าคล้าย
ครับหน้าคล้ายกัน
ๆกัน
หน้าเหมือนผมมาก
ก็เหมือนนี่ก็เหมือนหน้าในหน้าก็เหมือน
ไม่ไม่ ผมไม่เหมือนแม่แต่ผมเหมือนน้าใช่ไหม
เออใช่อันนี้เรื่องจริงคือ
สังเกต
บางทีบางทีลูกก็อาจจะไม่เหมือนพ่อเหมือนแม่
อ่า
จะไปเหมือนปู่เหมือนย่าเหมือนตาเหมือนยายเนาะ
อ่า
เออเนี่ยครับ
เอาสัมภาษณ์หน่อย มีความรู้สึกยังไงที่อ่าทางอบต
ครับ แม่
เชิญพวกเรามาบินพารามอเตอร์แจกของขวัญ
อืม
แล้วก็ดิ่งพระสุธาแล้วก็ให้ชินโจขับวิบากเอาสัมภาษณ์คุณแม่คุณคุณน้าผมหน่อย
อืม สัมภาษณ์คุณแม่นะ
อ่า สัมภาษณ์ทีละคนเอา
สัมภาษณ์คุณแม่ก่อนว่าคุณแม่รู้สึกยังไงกับงานวันเด็กปีเนี้ยที่บ้านใจดีจัดอบตจัดเนี่ย
ครับ
แม่ไปเห็นแล้วรู้สึกภูมิใจมากเลยที่ลูกมา
อ๋อ อ่า
ไอเนี้ยให้ชาวบ้านเขาได้เห็นกัน
อืมอืมครับมากลับมาสำนึกรักบ้านเกิด
จ้ะ
แล้วก็มาสร้างชื่อเสียงให้กับบ้านเกิดตัวเองโดยที่เอาพารามอเตอร์
จ้ะ
เอาอ่าอะไรอ่ะ มอเตอร์ไซค์น้องชินโจมา
ครับ
จ้ะ
ขี่โชว์
จ้ะ
แล้วก็พาราแท็กเนาะ
พาราเพน
พาราเพนแล้วก็มา
แม่ชอบอะไรแม่ชอบอะไรที่สุด
ดิ่งพสุธา
อะไรที่กรี๊ดกราดที่สุดเนาะ
ชินโจ
อ่ามีพี่
ชินโจ
ที่กาอ่า
สัมภาษณ์
นี่แหละกรี๊ด
ที่กรีดกราร
ตามตาม
ที่สุดละ
ที่สุดก็คือจินโจ แ
ชินโจ
อ่า
ต่ไอ้นั่นก็กรีดเหมือนกันแต่กรีดตอนโปรยรางวัล
เนี่ย
ครับ
นะครับ <laughs> พอลงมาแล้วก็งั้นงั้นๆ <laughs> พูดเล่น
อืม
อะล้อเล่นนะครับ
โอเค อ่า
<laughs> นะครับ นี่ก็แล้วคุณน้ารู้สึกยังไงครับ กับที่หลาน
ก็ รู้สึกว่าภูมิใจมาก
อืม
ที่หลานสามารถทำให้คนในตำบลคือระดับตำบล
ครับ อืม
แล้วก็ตำบลอื่นด้วย
ครับ
เขามาเห็น
อืม
ก็เป็นการที่ว่ามันเป็น
มาสร้างความสุขให้คนในตำบล
สร้างความสุขให้คนในตำบล
ครับ
คือเป็นคนในหมู่บ้านคนหนึ่ง
อืมครับผม
ที่สามารถสร้างความสุขคนในตำบลได้
ครับผม อืม
และเป็นการเป็นวันเด็กที่จัดว่าใหญ่มากสำหรับปีนี้
ยิ่งใหญ่ เนาะ
จากหลาย
ยิ่งใหญ่กว่า
ๆ ปีที่ผ่านมาหลาย
อืม
ๆ ปี
ตั้งแต่ผ่านตั้งแต่ตั้งแต่ที่เคยจัดมามีครั้งนี้แหละที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนาะ
ตั้งแต่ผ่านมา จ้ะ ที่ยิ่งใหญ่
เนาะก็จะจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์
ก็ จ้ะเป็นการ
อีก หน้าหนึ่ง
ภาคภูมิใจ
ครับ
ที่ว่าลูกหลานตัวเอง
อืม
ทำให้ประชาชนในจุดที่เราอยู่นะมีความภาคภูมิใจค่ะ
นะ มีความสุขอืมครับครับอืม
มีความสุขเราก็ภาคภูมิใจ
ครับนี่ครับ นี่คือความรู้สึกจากคุณน้า
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็คุณแม่ แล้วเราความรู้สึกจากคุณน้าคนเล็ก นี่ คุณน้าอุดร นี่ คุณน้าอุดรยิ้ม <laughs> มีความรู้สึกยังไงครับ
ภูมิใจและดีใจมากเลยค่ะ
ภูมิใจเนาะ เนาะ ที่หลานเราเหลนเรานี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอา
ที่หลานเรามีเอาความภาคภูมิใจมาสู่หมู่บ้าน
อืม
มาสู่ญาติพี่น้องในหมู่บ้านในตำบล
อืมอืม ทีนี้คนก็จะจดจำกันอีกนานเลยนะ
จ้ะ ค่ะ
ใครที่จะมาจัดครั้งต่อไปนี่ต้องให้ใหญ่ ต้องให้ดังกว่านี้นะ
ให้ใหญ่กว่านี้
ถ้าจัดแล้วดับนี่จบเลยนะเออ
นะ
แต่ผมว่านะครั้งต่อไปถ้าใครจะจัดเนี่ย ก็คงไม่ได้ ความความสนุกความสุขก็คงจะไม่ขนาดนี้หรอก
ค่ะ
นะ
เมื่อวานนี้ก็เชียร์หลานชินโจตบมือตลอดทุกรอบเลยแหละจ้า
ถ้าถ้าไม่จัดในสไตล์แบบนี้นะผมว่าครับ อืม มีความสุขนะที่น้องจินโจขี่เนาะเออ
จ้า
ดูแล้วรู้สึกยังไง
จ้า
ไม่เราก็รู้สึกที่ว่าเราเห็นชาวบ้านเขาพอใจ
ครับ ครับ
ชาวบ้านเขาพอใจมากแล้วก็
ค่ะ
อืม
ดีใจมากเลย
เออ จากเสียงล่ำลือเนาะ
ตบมือให้ตลอดทุกครั้งเลยดีใจมาก
เออ ชาวบ้านเขานิยมชมชอบ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหม แค่
เราก็พยายามสังเกตเนาะว่า
ใช่ครับเท่าเท่าที่ดูด้วยสายตาผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าจากประสบการณ์วันเด็กที่ผ่านมาหลาย ๆ ที่เนาะ
ค่ะ
ครั้งนี้แหละ ถือว่าโอเคที่สุดและดีที่สุดเท่าที่ผมเคยไป เคยเคยไปร่วมงานนะครับ ที่ที่บ้านใจดีนี่ถือว่าโอเคเลยครับ สนุกสนาน
จัก จักรยานก็เกือบสิบห้าคันนะ
จักรยานนี่แจกด้วยใช่ไหมครับ
ก็ จักรยานเขาแจกพวกเราไปบินพี่สิบห้าคันได้
อ๋ออื
ก็
ม
ก็เราไม่ได้เราขอบคุณผู้สนับสนุนอุปกรณ์กีฬา
ครับ
รวมทั้งเสื้อผ้าฟุตลูกฟุตบอลนะครับ
ครับผม
แล้วก็เงินที่สมทบมาเราก็
ครับผม
อ่าอ่าทางมนุษย์ทางพวกเรานักบินทั้งหมดก็จะมอบเป็นทุนการศึกษาไป
อ่า ครับ
รวมๆแล้วก็ประมาณหมื่นห้าพันบาทนะ
อืมอืมอืม
นี่เงินสดไม่รวมอุปกรณ์กีฬานะ
ครับผม
ก็ ก็น้ำมีอะไรฝากอะไรถึงทีมงานนักดิ่งมัสุธาพารามอเตอร์ แล้วก็ชินโจบ้างครับ
อ๋อ อันนี้ต้องขอกราบขอบคุณ
อืม
ค่ะขอบคุณมากค่
ทีมงานนะคะจากใจ
เออ
ะ ขอบคุณทุกคนที่เขา
กราบขอบคุณจากใจ ที่มาสร้างความสุข
มีความไอ
ให้กับชาวบ้าน
สามารถที่บริจาคมาเนาะขอบคุณค่ะ
อืมอ่าครับผม
อืม
ก็ทำก็ความดีครั้งนี้ก็ขอให้ เป็นความสุขของเด็กๆก็ขอให้ย้อนกลับไปกับทีมงานที่มาช่วยสร้างความสุขให้ชาวบ้านสร้างความสุขให้เด็ก
ก็ให้ จ้า ที่ช่วยมาในครั้งนี้ค่ะ
ๆ กลับไปให้ครอบครัวท่านน่ะ พบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
เดี๋ยวทีมท้ายน้องนบเหยื่อน้องนบขยับมานี่น้องนบขยับมาข้างๆ
อ่า เอาเอาพ่อพ่อไม่มาด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสุดท้ายสุดท้าย
เอาเหรอ
น้องนบมานิดนึงนิดนึง
น้องนกมาน้องนก
มาพูดความในใจนิดนึง
อันนี้คือ
มาพูดความในใจนิดนึงนกนี่นกแม่ครัวเร็วแม่ครัวเร็ว
แม่ครัวประจำบ้านเลยนะครับ ท้องเราทีมงาน
แม่ครัวที่ทำกับข้าว
ท้องทีมงานเราฝากไว้
เอาพี่สัมภาษณ์พี่ลุกไปสัมภาษณ์น้องนบหน่อยโอเคครับ
ครับผมนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะ
อ่าเอาครับ
หนีไม่
สัมภาษณ์
ครับโอเค
รอด
นี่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 
เอาความในใจเอาจากเอาจากใจอ่า
เองนี้ไม่รอด
ถือไม้ถือไม้ครับน้องนกนี่น้องนกนะครับ
อ่า อ่า อ่า
อันนี้คือน้องสะใภ้ของ
อ่า
ท่านสารวัตรฉุน
ถ้าไม่มีถ้าไม่มี
อ่า
น้องน้องสะใภ้นะครับ
น้องนกก็ไม่
ค่ะ
อ่า
ได้ทานข้าว
ถ้าไม่มีน้องนกเนี่ย คือเรา
ไม่มีคนล้างจานหรอก
ไม่มีคนล้างจาน
ครับเอาลองสัม
ไม่มีคนเก็บจานไม่ไม่
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
อ่า
ไม่ไม่ไม่มีคนทำครัว
ครับ น้องน้องนกนี่ดูแลเรื่องอาหารการกินดูแลนี่โอ้ถือว่าสุดยอดครับ
เอา อ่าแล้ว เอา ทำไปบนไปแหละ
เออทำไปบ่นไปเหมือน
ทำไปบนไป
เหมือนสมัครเนาะ
ทำไปบนไป
มันก็เรื่องปกติแหละ
กินไปบ่นไป อันนี้ทำไปบ่นไป อะไรงานอะไรก็มีแต่กู้งานอะไรก็มีแต่กู้
ทำไปก็บนไป อะไรก็ไม่รู้ มาอีกแล้ว
อันนี้คือ
เพลงแล้วฟังเพลงนะคะ
อันนี้
อะไรก็กูเนี่ย
อ่าอ่า อันนี้คือความในใจของน้องนกนะครับ
พูดเล่นค่ะพูดเล่น
ความคืออ่า
อ่าพูดเล่น
หยอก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 
พูดเล่นพูดเล่น
รู้พูดเล่นเอามีความในใจอะไรมา
เออ
พูดเล่น
พูดความในใจหน่อย
ก็ภูมิใจค่ะที่เห็นหลานมาสร้างความสุข แล้วก็แรงบันดาลใจให้เด็กๆ
อืม
รุ่นหลังๆ ที่เขาเป็น FC ที่ชอบน้องชินโจค่ะ
อืม
ก็ดีใจค่ะ ที่เห็นหลานมาค่ะ
สร้างความสุขเนาะ
สร้างความสุขสนุกสนานมากเลยค่ะ
อืม ไม่ว่าเด็กผู้เฒ่าผู้แก่
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้เฒ่าทั้งผู้แก่ก็
ใช่ คือจริง ๆ แล้วเมื่อวานเนี่ย
รางวัลนี่
เพราะว่า
รางวัลวันเด็กทำไมมีผู้ใหญ่วิ่งไปเก็บเต็มเลยมัน
อ่าใช่
อ๋อ
เป็นยังไง
อันนี้
อันนี้ อันนี้
อันนี้คือพูดไปแล้ว
อันนี้ก็
วันนี้มันเป็นเรื่องปกติ
พูดไปแล้ว
อันนี้ก็น่าจะไม่ใช่
เออ
วันเด็ก
เออ
น่าจะมี
มาเนี่ย
จริง ๆเมื่อวานใช่ไหมวันรวมเลยนะ
วันผู้ใหญ่ด้วยค่ะ วันรวม
นะเด็กผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เอาหมดเลยเมื่อวาน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็อยากเป็นเด็กอีกครั้ง
เมื่อวานนี้เขาโปรย
แม้แม้แต่น้าก็แต่เกือบจะวิ่งไปเก็บกับเขาแล้วนะเมื่อวาน
เขาโปรยลง เขาโปรยรางวัลลงมาเราก็บอกนะเอ้า อันนี้มันวันเด็กไม่ใช่เหรอครับ ผู้ใหญ่ชะงักหน่อยหนึ่งแล้วก็วิ่งกันไปต่อ
เราก็สมมติว่าตัวเองก็เป็น
ไอเราก็ ครับผม
ครับ
เด็ก เพราะเราก็ไปงานวันเด็กเราก็เป็น
เออ
อ๋อ
เด็กเหมือนกัน
เ
เรา
เนาะ
ไม่
ออ
เนาะ
ดูสิตบอกว่าอะไรนะดูสิตบอกเมื่อคืน
บอกว่า
สิบสี่อะไรนะ
สิบสี่ครั้ง
สี่ครั้ง
ครับ ดูสิบอกว่าได้ไม่ปล่อยแกดูสิอยู่กันนอกตอนนี้เมาแล้วปล่อยเขาเดี๋ยว
อืม มาแล้วปล่อยเขาครับ
สัมภาษณ์คุณพ่อกับน้องน้องน้องดิดหน่อยดีกว่ามา
อืม ครับ เดี๋ยวนี่ครับอีกคนนึง
ครับ
หลายโต๊ะต่อ
ครับ อืมน้องดิดมา
น้องนิด
มีความรู้สึกยังไงบ้างเอาสัมภาษณ์หน่อย
นี่ อันนี้น้องนิดนะครับนี่นี่
มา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  อ่า
นี่ อันนี้หน้าตาเหมือนชินโจน้องชายท่านสารวัตรสุนตลาพร
น้องชายผม ครับ ครับ
ดีใจมากครับที่น้องไอ้ที่หลานมาไอ้โชว์ให้หมู่ไอ้หมู่บ้านใจดีได้รับได้ชม
เออ เออ
ท่านทุกคนครับครับ
อืม อืม
อ่าอะโอเคครับพูดถึงขอบคุณมากครับ นี่นี่คนนี้คนนี้
มาทีนี้เรามาถามคนสำคัญเลย
อ่า นี่พี่ทางถามเลย
ครับผม เรามาถามคนสำคัญนะครับ
นี่ นี่นี่ทางนี้ทางนี้นี่เอาทางนี้
นี่ครับ นี่ครับ คนสำคัญ
มาเออ
คุณพ่ออาจารย์ครับนิดนึง
อ่าอ่าอ่าเอาสัมภาษณ์หน่อย
อะ อันนี้นะครับ นี่คือคุณพ่อ
อืม ครับ
อ่า คุณพ่อสงวนนะคุณพ่อสงวนกาตูม
ครับ ครับ
ทำอะไร
ครับ
เป็นพ่อของท่านสารวัตรสุนนี่เนี่ยค่ะนี่
รู้สึกยังไงบ้างที่ลานมา
รู้สึกรู้สึกยังไงที่
ที่มีดิ่งพุทธดิ่งพระสุธากับ
มีทีมงาน
ขับวิบากและพารามอเตอร์มาร่วม
มา
ดีมากครับ
งานวันเด็ก
ที่มาชูมาอะไรทำให้คนมีความสุขพ่อรู้สึกยังไง
พ่อก็ดีใจด้วย
ดีใจเออ
อืม
ครับ
พ่อมีความสุขไหม
เออ แต่มีความสุข
เนาะ
อืม
เพราะว่าหู
เออ
ครับ
พ่อฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่านั้นเอง
อ่าอ่าครับแต่ก็
เออ
มีความสุข
อืม
อ๋อนี่ขนาดหูไม่ค่อยได้ยินนะครับแต่ก็มีความสุขครับนี่
ครับ ครับ
ครับ
พ่อบอกมีความสุขโอ้กินข้าวอร่อยลูกหลานมาครับอืม
ครับ อ่าคนนี้นี่อะ
อ่าไอคนนี้
อ่าอืมโอเค โอเค
เออ
อ่าโอเคไปอืมอืม
ไป
ไปลูกขึ้น
โอเคไป
เอาอีกแล้ว ครับ
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยแม่ชินโจ
อะ อันนี้คือคุณแม่น้องจินโจครับ
ครับ อ่าครับ โอเคครับ
สัมภาษณ์คุณแม่น้องจินโจ
ดิด ดิดดิดดิดอ่า
ครับ รู้สึกยังไงครับที่ได้มา
อืม
งานวันเด็กที่บ้านใจดีครั้งนี้
ก็อ่าคือพ่อเขาอยากอยากมา
อืม
พออยากมาแล้วก็เชิญมา
ทุกปี
ก็เชิญ
ทุกปีอยู่แล้ว อยากมาทุกปีอยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าโอกาสเนี่ยก็คือยังยังไม่เอื้ออำนวยพอดีเอ่อทาง
ครับ
คือจะมาเลยมันก็ก็คือมันต้องเคลียร์หลายอย่าง
เรื่องงานด้วยอืม
แล้วก็ทำเอ่อระเบียบระบบหลายอย่างทั้งนี้เสร็จก็เลยทางอบตเนี่ยเขาเป็นเจ้า
อืมอืม เบอร์มีพะ ครับ
อ่า
ภาพแล้วเขาเอ่อเชิญมาอยู่แล้ว
ครับ
มันก็เลย
อ่า
อืม
รู้สึกว่า อ่าปีนี้เหมาะเหมาะแล้วที่จะต้องมาเขาก็เลย
อืม
อ่าขอขอแล้วก็อ่าสนับสนุนจากอ่าเพื่อนๆหรือพี่น้อง
ครับ ครับ
ญาติทุกทุกคนอ่าแล้วก็ทุกคนก็สนับสนุนแล้วก็ให้ความร่วมมืออย่างดี
อืมอืม ครับ
แล้วก็อ่าบุญกุศลเนี่ยตอนนี้ก็คือให้กับเด็กๆในการมีความให้เด็กมีความสุขให้
อืม ครับ อืม อืม
ให้เด็กอ่ามีความฝันในการที่จะอ่าเหมือนโตขึ้นที่จะ
อืม อ่าครับ
จะต้องฝันว่าจะเป็นอะไรหรืออะไรอาชีพอะไรยังไงนะอ่าคราวนี้เสร็จก็โอเคถือว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีในในในการทำเพื่อเด็กนะคะในในในปีนี้ก็
ครับ อืมอืมครับ ครับ ครับ ครับ
ก็สุดท้ายก็โอเค ให้ให้
จบไปได้ดีเนาะ
อ่าจบไปด้วยดีแล้วก็อ่างานงานออกมาดีแล้วก็ทุกคน
ครับผม
happy เด็กเด็ก
ครับ
happy แล้วก็เอ่อทุกคนเอ่ยปากว่าโอเคเอ่อชอบในในในการจัดครั้งนี้
ครับ
ซึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นงานใหญ่กว่าปีที่ผ่านๆมา
อืม อ่า
ก็ดีใจค่ะ
อืม
โอเค
ดีใจที่ได้มาครับผม
ที่ขาดไม่ได้ครับ
นี่ครับที่ขาดไม่ได้เลย
นี่
คนตัวชูโรง
คนนี้เลยเดี๋ยวลอง ฮัดออกฮัดสัมภาษณ์หน่อยฮัดเลยอะตัว
เขาเรียกว่าตัวชูโรงครับ ตัวชูโรงเลยครับถ้าขาดเขาคนนี้
ตัวชูลง ครับ
จะจะไม่มีความสุขให้กับ FC หรือแฟนๆอะ
อ่า
ไหนลองพูดความในใจ
อ่า
ให้ฟังหน่อยสิอ่า
เออ รู้สึกรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณที่ได้มาแสดงครับ
อ่า
ก็
ขอบคุณ
ทำเต็มที่ครับ
อืม
ก็ไม่ได้ฝึกอะไรเลยก็มาขี่เลย
อืม รู้สึกยังไง มาในวันเด็กอย่างนี้ FC เยอะ
ก็ ขอบคุณทุกคนที่มาครับ
แจกลายเซ็นจนเมื่อยมือครับ
เดี๋ยวไปกลับไปคิดลายเซ็นก่อน
เอาไปแก่ตอนนี้จะไปกลับไปไปเซ็น
เขียนชื่อชื่อชื่อเล่นให้เขาอะไม่ไม่ได้ไม่เท่
อ่าครับ
ครับ
อืม จะไปเปลี่ยนเป็นลายเซ็นที่แบบสวยงามแล้วทีนี้ ครับ นี่ก็น้องชินโจนะครับ ถ้าขาดน้องชินโจไปก็ คนเด็กๆหมู่บ้านใจดีหรือผู้เฒ่าผู้แก่ ก็จะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ สนุกอยู่ครับ แต่อาจจะไม่สนุกมาก ถ้าน้องชินโจไม่มา
ครับ
ครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับ นี่คือ
ครับ
น้องชินจือ
ครับ เดี๋ยวให้พีเอสกล่าวขอบคุณนะครับ ที่สนับสนุนอุปกรณ์กีฬาและทุนการศึกษานะครับ
ครับผม
อันดับแรกเลยขอบคุณ
อ่าสุดท้าสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวขอขอบคุณผู้ที่มีอุปการะคุณนะครับ
ครับ
แล้วก็
ครับ
ที่ร่วมบริจาคนะครับอ่าน้องเสียตรงตรงมอเตอร์
ครับ
นะครับ แล้วก็น้องตั๊ด
ตัดตัด พี่เต้ย
ละมุนแซบพี่เต้ย
อ่า
ลมศักดิ์นะครับ
พี่ ครับ
พี่พล พี่รวยพี่เหม็งพี่หม่องนะครับ
พี่เหมง พี่เหมง ครับพี่หมองครับ
ที่ร่วมบริจาคสมทบทุนมาซื้ออุปกรณ์กีฬาแจกน้องๆนะครับ
ครับแล้วก็ทุนการศึกษาด้วย
อ่าทุนการศึกษานะครับ
รวมทั้ง
เราแบ่งเป็นทั้งเครื่องกีฬาแล้วก็ทุนการศึกษา
อ่า รวมทั้งคุณมนุษย์สากล
ครับ
ก็อีกทางหนึ่งนะครับ
ครับ
เราได้ลูกฟุตบอลมาหลายสิบลูกลูกตะกร้อลูกวอลเลย์นะครับ
ครับผม ครับ พี่อำนาจ
แล้วที่ ก็มี
อาจารย์อำนาจ
อำนาจเพหมอ
อืม
แล้วก็สทโอนะครับสทแพร่กษาแล้วก็มีเจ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 มอบเสื้อมาหลายสิบตัวแล้วเจ้าของสนามบอลสมุทรปราการ
ครับอืม อ่า อ่า ครับ
แล้วก็มี
น้องอะไรอีกคนหนึ่ง
มี บูลังอ่าบี
ส่วนลวดน้องอะไร
B L B L P ครับบูออฟโรดบูลังผานะครับครับ
อ่า
แล้วก็มีมิสเตอร์กูด
อ่ามิสเตอร์กูดด้วย
เสียกรุงครับมิสเตอร์กูด
อืมกับน้องกรุงครับ
เสียกรุง มิสเตอร์กูดก็หลหลายท่านที่
หลายท่านนะครับอาจจะเอ่ยนามไม่หมด
ที่ยังคิดไม่ออก ครับก็
ครับเพราะว่าเราก็มีผู้ร่วมบริจาคเยอะจนเราไอ้นี่
อืม
นะครับ
ใครใครนะ
พี่อิดเนี่ยพี่อิด
อ่า แล้วพี่อิดพี่อิด
อ่าพี่อิด
พี่อิดครับน้องอุ้ยครับอ่าเนี่ยก็เห็นไหมลืมเลยลืมเห็นไหม
เออนั่นแหละนี่จะพูดถึงคนนี้แหละครับที่ไปมอบให้พี่อ่า
พี่น้องไปมอบอุปกรณ์กีฬานะครับมิสเตอร์กูดแล้วก็
ครับผม
ทีมงานออฟโรดนะครับสมุทรปราการ
ครับผมครับ ครับ
ทุกทุกคนละนิดคนละหน่อยนะครับแต่แต่ว่าได้แจกเด็กทั้ง
ครับผมครับ ครับ
ทั้งตำบลนะครับฟุตบอลทุนการศึกษาสนุกมาก
ครับ ครับผม
พี่ขอบและก็ขาดไม่ได้แล้วครับ ทีมงานพี่สอดร่มดิ่งพระสุธา
พี่สอด
นะครับ พี่สุนทร
ครับ
แล้วก็เพื่อนเพื่อนเพชร
อ่า
ดีโอดีนะครับ
แล้วก็น้องเล็ก
น้องเล็กแล้วก็
บ่าวซ้อกาว แล้วก็จ่าอ้น
จ่าจ่าอ้นครับ
จ่าอ้นสักแก้ว
บินแจกรางวัลนะครับ
ครับผมที่บิน
พี่สอดทิ้งท้ายด้วยพี่สอดนักดิ่งมุสุธาครับ
ครับ
สุดท้ายนี้ขออำลาท่านผู้ชมแล้วก็ขอบคุณ สิ่งใดที่ท่านทำมามอบมา
ครับผม
ไม่ว่าทางญาติพี่น้องทางบ้านที่ดีที่
อืม
สมทบเอาของขวัญแจกพารามอเตอร์เจ็ดพันกว่าบาท
ครับผมครับ ครับ
รับการประสานงานจากท่านปลัด
อืม
ปลัดทิเดชเจริญศรีเมืองครับ
พี่มาพี่มานพด้วยนะครับ พี่มานพอ่าพี่มานพใช่ครับ
พี่มนุษสากลนะครับ เราขอบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงดลบันดาลให้ครอบครัวท่าน
ครับ
ครับจงพบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
และสิ่ง และสิ่งที่ท่านทำบุญขอให้ย้อนกลับไปหาท่านหลายๆเท่า
นะครับ ครับผม ครับผมท่านทำบุญกับเด็ก ท่านก็จะได้
เด็กขึ้นเด็กเด็กเด็กลงเด็กลง
เด็ก
โอเค
ครับผมใช่
ทีมงานชินโจมอเตอร์คอร์สทีมงานอ่าซกกราวร่มบินทีมงานพี่สอดทีมงานมานพ
ครับ ครับผม ครับผม
และพี่บุญยืนครับและพี่บุญยืนโฆษกประจำชง
ครับผม ครับ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายโจ